แล้วจะรับมืออย่างไร พี่ใช้โมเดลหนึ่งซึ่งไม่ค่อยบอกใครนะครับ โมเดลเนี้ยเป็นโมเดลที่พี่ใช้ทำงานนะครับ ขอดูโพยนิดนึงนะ เพราะว่ามันยาวนะครับ พี่ใช้ framework คำว่า fresh fresh ที่แปลว่าใหม่อะนะครับ ตัว F แรกอะมันมาจากคำว่า feedback พูดง่ายๆคือเราต้อง feedback บ่อยๆ คุยกับน้องบ่อยๆ ให้น้องรู้ว่าน้องต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็พยายามทำ feedback สั้นๆ แต่สม่ำเสมอ เพื่อให้เขารู้ว่าเขากำลังเจออะไรอยู่ จะได้ช่วยเขาถูก อันนี้ตัว F แรกนะ อันที่ สอง คือตัว R คือ respect พี่ว่าเราต้องเคารพในความคิดของเขา คือเราทำงานร่วมกันน่ะ การเคารพในความคิดของคนต่าง gen เป็นเรื่องสำคัญมาก พี่ว่าวันนี้ความหลากหลายมันทำให้เราสามารถยกระดับประสิทธิภาพในการทำงานแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว งั้นเราต้องฟังเขาให้จบเนาะ แล้วก็ให้พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นของเขานะครับ อย่ามองว่าเขาเป็นเด็ก อย่ามองว่าเขาเถียง รุ่นใหญ่ต้องเปิดใจสักนิดหนึ่งนะ ตัว E คือ empower ครับ ด้วยความที่คน Gen Z เป็นคนที่รักอิสระ ฉะนั้นเราต้องให้บทบาท กล้าที่จะให้เขาได้ลองทำลองคิดด้วยตัวเขาเองนะครับ เราอาจจะคอย support อยู่ห่างๆนะครับ หรืออยู่ใกล้ๆก็ได้ตามสถานการณ์ที่เขาต้องการเนาะ และพยายามทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ เสริมสร้างความเชื่อใจให้ตัวเขาอะนะ